สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ ได้เวลาขยับแขนขยับขาครับผม เทสดูเลยครับเนี่ย หลังจาก ติดเครื่องมาไหมครับผมนี่ เทสดูก่อนครับ รันเครื่องก็รันแล้วครับนี่ ถึงเวลาเทสจริงครับผม ต้องขออภัยด้วยครับ หน้ามืดๆไปหน่อยครับผม หมด ไปเยอะครับนี่ หนักพอสมควรครับ เทสจริงเลยครับวันนี้ เจ้ายักษ์ตื่นแล้วครับผมนี่ ได้เวลาตื่นแล้วครับ หลังจากนอนหลับไหลมาหลายวันครับนี่ ได้เวลาตื่นสักทีครับผม น่าจะพอแล้วครับนี่ วอร์มเบาๆครับนี่ ขยับแขนขยับขา อยู่การทำงานของเครื่องของปั๊มครับนี่
หาแหวนยาง
เสียเลิมบอกว่า แขวนอะไรครับสักอย่างนี่แหละ
มันอัดปั๊มได้เองอยู่ ปั๊มเร็ว เพราะว่าจุกเล่นแท็กมันมันเทเหมือนกัน ตั้งเลยเขาเขาไม่ได้ตั้งเลย
ว่าจะได้นอนนี่ครับเสียเลิมวันนี้ไม่ได้อาบน้ำหรอกวันนี้
มันจะมีไอ้ตัวเป็น ทำได้มันที่มันลงไป ไปตรงนี้ก่อน
ไม่ลองก็ไม่รู้ครับนี่
เอาก่อนนะ
ใส่เสร็จต้องลองดูก่อนครับ เป็นยังไงครับนี่
เนี่ยพันออกไง พันออกหน่อยนึงเร็วเลย
ได้แก้ไขปัญหาทันครับผม คิดวางแผนถูกครับ
เงียบเลย เงียบ อยู่ข้างในแทบไม่ได้ยินเสียงเลย
ไป
เสียงเงียบ เสียงเงียบแบบเวียแข็งแรงอ่ะ
อืม เปียกอะไรกระทาเวนไอ้มันรองเวนไอ้หนุ่มอ่ะ
แวนมันไอ้เทอร์โบ
แกนเออ
แวนนิ่งแต่เวีย แวนมันหนาเลย
เป็นนะเกินเวียไม่อยู่ป่ะ
เออมันไม่อยู่
อ๋อ
ของมันอ่ะบางๆ
อ่า เกี่ยววะ
ไว้มันมีอยู่
อ๋อ
เยอะแยะ เพราะว่าไอ้ บาวยังยังยังเทิงนะ
เออ ยีทาเกียร์ปั๊มนี่มันแรงนะ แรงงี้
เนี่ยก็เยอะแรงมันก็ มันสู้ไอ้เกียร์ปั๊มจำมาเนี่ย
เออ
ตัวนี้มันไม่ค่อยแรงเกียร์ปั๊มตัวนี้มันเป็นเกียร์ปั๊มไอ้
เออเออ มัวดันเบียร์เนาะมันก็ต้องใช้ใช้ของตัวนี้แหละ
อ๋อ แต่มันต้องแปลงจริงอ่ะ
เออ
ต้องแปลงปากเออปาก
อืม
เออมันจะแรง
อืม
แต่นี่ก็อัดปานได้ไหน
อืม เป็นอัดไหม
เครื่องไม่ได้ ฮะ เครื่องไม่ได้อัดปั๊มมาเลย
อืม
อัดโจได้จริงนะเวลาจะครั้งนี้ปุ้งปุ้งปุ้งเนินลงปุ้งปุ้งเลย
อืม เฮากี่ประเทศวะ
คลายออกนี่จะเป็นเปิดน้ำมัน
น้องเหลิม
ฮะ
เฮากี่ประเทศวะ
ไม่ต้องหรอกอันแค่ยัง
มันก็แค่นิดเดียวจังไหนมันนะแค่แค่หมุนนิดเดียว
อัดเอาตัวนี้นี่นี่
อ่า
ทำไมมันมีผลวะ
อ่าเนี่ยตัวดำๆอัดไม่ใช่ว่าเอาหมุนเวลาเขาหมุนหมุนตามเส้นผมได้
อ่า
กันไรก็นั้น
อีก ไฟแห้งอีก
ไปบ่เออไปบ่ไปในรถต้นดาวเลยนะบอก
แปลกหรือว่าหรือว่ามัน
เครื่องโลดโลดนี่เขาให้หมุนตัวนี้เขาบอกไว้อยู่ อันโลดปุ๊บเขาก็ อัดมันเข้าเลย
แต่แต่ตัวอื่นตัวที่ผมตั้งอย่าไปแตะไปแตะได้ตัวนี้
ไปเลย แมน เนี่ยพวกนี้
ดูความรู้ครับนี่
ไอ้พวกนี้มันตั้งได้เพื่อได้ดิ แต่อย่าไปแตะมันนี่ก็ตั้งได้ดินี่อันนี้ก็ตั้งปั๊มได้นะเนี่ยอ่านี่ก็ตั้งนี่ก็ตั้งมัดมัดเนี่ยเป็นรอยแมนบัดเนี่ยแมนบัด
นะ แม่ นี่ก็แม่
เออลองลูกนี่ ตัวนี้มันจะแยกโซน
อ๋อนี่ คอนโทรล
แม่น นี่มันมีสองลูกลูกในลูกแบบนี้มีสองลูกนั่นแหละ
ไหนลง
ตอนเขา
ช่างเครื่องครับนี่
มาจับ
ต้องหาความรู้ครับนี่
เกปั๊บนี่มาจับมือ
ถามเอาความรู้
ตัวนี้เป็นลูกนอกตัวนี้เป็นลูกใน
แกถนัดเครื่องครับนี่
เปิดออก
อ่าเปิดออกเอาเกใส่แล้วก็อีกตัวนึงอ่ะตัวนี้เนี่ยเอาเอาตัวนี้
เปิดออกเอาเกใส่
ดูครับนี่
เอา
เอาวิเคราะห์วิจัยครับ
อันนี้มันเป็นยังอัดกองเกียร์ปั๊ม
ตื่นแล้วครับนี่
เป็นตัวอัดฉีดเขาตัวใหญ่
เจ้ายักษ์ตื่นแล้ว
น้ำมันไปว่าท่านตัวนี้มันตัดออก
แมน
พร้อมจวดครับนี่ น่าจะได้จวดแน่นอนครับ
บอกว่าแต่งได้แค่ตัวนั้นตัวเดียว เขาให้แต่ง โอ้
ไปอยู่เขาบอก
โอเคแล้วครับ แก้ไขอีกนิดหน่อยครับ น่าจะใช้งานได้ปกติครับผม ปรับตั้งปรับจูนนิดหน่อยครับ ไม่เป็นปัญหาครับ แค่นี้ครับ ถึงเวลาทำงานแล้วครับผมนี่ ตื่นแล้ว พร้อมจวดครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีครับ